สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนที่เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำทำ3อย่างนี้ทุกวันป้องกันโรคเบาหวานได้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับใครที่ไม่อยากเป็นโรคเบาหวานนะครับ แนะนำเลยครับว่าให้ฟังคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็นำไปปฏิบัติกันดูรับรองเลยครับว่าประมาณ 80-90% สามารถที่จะป้องกันโรคเบาหวานได้นะครับ ซึ่งต้องบอกครับว่าโรคเบาหวานเนี่ยโอ้โหอันตรายมากๆนะครับ ถ้าเป็นโรคเบาหวานนานๆน้ำตาลสูงๆมากๆเนี่ยแล้วคุมไม่ได้อาจจะทำให้ไตวายไตเสื่อมแล้วก็ต้องฟอกไตในอนาคตได้เลยทีเดียวครับ ดังนั้นนะครับในคลิปนี้หมอหมีก็เลยจะมาแนะนำเลยครับว่ามันมีวิธีอะไรบ้างล่ะที่ควรที่จะนำไปปฏิบัตินะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นโรคเบาหวานครับถ้าใครพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 กินข้าวกล้อง 1 ทัพพีต่อมื้อนะครับการที่เราจะป้องกันโรคเบาหวานเนี่ยนะครับต้องบริโภคอาหารหวานๆหรือว่าอาหารจำพวกแป้งให้ลดลงครับไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวก๋วยเตี๋ยวขนมจีนขนมปังอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยควรลดการบริโภคลงครับแล้วก็ควรที่จะหาอาหารนะครับที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำๆซึ่งข้าวกล้องเนี่ยมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำมากเลยครับหากรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมน้ำตาลจากข้าวกล้องช้าๆไม่ดูดซึมเร็วก็ทำให้น้ำตาลในเลือดของเราไม่สูงช่วยป้องกันไม่ให้เป็นโรคเบาหวานในอนาคตได้เลยนะครับดังนั้นแนะนำครับว่าควรที่จะบริโภคนะครับพวกข้าวกล้องนะครับแทนข้าวขาวก็จะดีกว่าแล้วก็ในแต่ละมื้อเนี่ยควรรับประทานก็ไม่มากนะครับอาจจะ1ทัพพีหรือว่าไม่เกิน2ทัพพีครับถ้าไม่อิ่มเติมอย่างอื่นเข้าไปครับเช่นพวกผักต่างๆนะครับแตงกวาผักคะน้าผักกาดอะไรได้หมดเลยนะครับก็จะทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นครับข้อที่ 2 ทานผลไม้แทนขนมหวานนะครับสำหรับใครที่ชอบรับประทานอะไรหวานๆหลังรับประทานมื้อหลักแล้วเนี่ยนะครับก็อยากจะแนะนำว่าควรหลีกเลี่ยงพวกขนมนะครับทานเป็นผลไม้ก็จะดีกว่าครับเพราะว่าพวกขนมต่างๆโอ้โหน้ำตาลเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าควรเป็นผลไม้ดีกว่าเพราะว่าผลไม้เนี่ยนะครับมีประโยชน์มากๆครับมีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่างๆแล้วก็มีกากใยอาหารที่สูงครับรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้การขับถ่ายในร่างกายของเราดีขึ้นด้วยครับแต่อย่างไรก็ตามครับต้องบอกครับว่าผลไม้เนี่ยก็จะมีส่วนประกอบของน้ำตาลเช่นกันหากบริโภคผิดชนิดนะครับหรือว่าบริโภคมากจนเกินไปเนี่ยก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงกลายเป็นโรคเบาหวานได้ในอนาคตเหมือนกันหมอหมีเคยพูดเอาไว้แล้วนะครับว่ามีผลไม้อะไรบ้างนะครับที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดครับใครที่ยังไม่เคยฟังลองคลิกไปฟังกันดูครับหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนี้นะครับคลิกไปฟังดูเฮ้ยมันมีผลไม้อะไรบ้างเฮ้ยที่ดีต่อสุขภาพช่วยป้องกันไม่ให้เป็นโรคเบาหวานในอนาคตได้ลองคลิกไปฟังกันดูได้เลยครับข้อที่ 3 ออกกำลังกาย 30 นาทีต่อวันนะครับข้อนี้สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีงานวิจัยพบว่าการที่เราออกกำลังกายเนี่ยนะครับช่วยป้องกันไม่ให้เป็นโรคเบาหวานได้ครับดังนั้นแนะนำเลยครับว่าใครที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับควรที่จะมาออกกำลังกายกันนะครับถ้าออกยังไงก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยาน วิ่งจ็อกกิ้งเดินก็ได้แกว่งแขนก็ได้นะครับอะไรก็ได้เลยครับอย่างน้อยแต่ละวันให้ได้30นาทีนะครับก็จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วก็ป้องกันโรคเบาหวานได้ครับสรุปวิธีป้องกันโรคเบาหวานครับข้อที่1ครับให้ทานข้าวกล้อง1ทัพพีต่อมื้อหรือว่าไม่เกิน2ทัพพีครับข้อที่2ทานผลไม้แทนของหวานนะครับและข้อที่3ครับออกกำลังกายอย่างน้อย30นาทีต่อวันนะครับลองนำไปปฏิบัติกันดูครับให้ครบทั้ง3ข้อเลยครับรับรองว่าสามารถที่จะป้องกันนะครับโรคเบาหวานได้อย่างน้อยเนี่ย 80-90% เลยทีเดียวนะครับอย่าลืมลองนำไปปฏิบัติกันดูครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ครับตอนนี้หมอหมีมี LINE Official แล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาได้เลยเพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับอย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย